โอเคก็ขอกราบท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับที่ผมไซคนแล้วก็ปาราฟาเอลนี่ครับก็วันนี้คือเกมของ Minecraft นี่นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นแข่งสร้างนะครับทุกคนแล้วนี้เราจะมาแข่งสร้างบ้านนักบินอวกาศนี่นะครับทุกคนครับนักบินอวกาศคืออะไรครับนักบินอวกาศก็คือ Among Us นั่นเองนะฮะง่ายๆเราจะมาสร้าง Among Us เท่าก่อนเนี่ยเราสร้างฉบับเอเลี่ยนไปนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาสร้างแบบเป็นนักบินอวกาศนี่นะครับทุกคนครับนะฮะจะเป็นบ้านนะนี่ครับผมก็ใครเชียร์บ้านใครอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันครับใครเชียร์บ้านผมนะฮะแซมไซคนก็เชียร์แฮชแท็ก1แล้วกันนะครับใครเชียร์ปาราเฟลนี่ครับแฮชแท็ก2แล้วกันนะครับผมนะฮะโอเคทุกคนพร้อมยังครับพร้อมเลยฮะมันสร้างดีกว่านะครับเราเริ่มสร้างจากขาก่อนแล้วกันนะครับขาเราเป็นไงปาขาเราเดี๋ยวมาถือว่าขา Among Us นะทุกคนขา
ขาเรา
Among Us คือว่าตัวที่ Among Us เนี่ยทุกคนเรียกว่าอะไรกันสามารถคอมเมนต์ได้นะฮะปาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นผู้รอดชีวิตถ้าไม่ใช่เอเลี่ยนพี่เรียกว่านักบินอวกาศหรือผู้รอดชีวิตผู้รอดชีวิตดีไหมถือว่าผมเรียกว่าผู้รอดชีวิตแล้วกันทุกคนก็ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่เรียกอะไรคอมเมนต์ได้นะครับ
ก็นั้นแหละ แต่รอบเนี้ยน้องสร้างแบบว่าอะไรอ่ะ
ใช่ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วใช่ไงถูกต้องครับผมว่าเก่งมากโอ้โหเก่งจริงเลยหยอกหยอกหยอกรอบนี้
มันเราจะสร้างตัวสีเขียว
ฮะอ๋อเขาก่อนเราปลาสร้างสีอะไรไปเขาก่อนสร้างสีชมพูนะฮะรอบนี้ผมสร้างสีส้มเขาก่อนผมสร้างสีแดงนะครับผมไม่อยากแบบว่าสร้างสีเดียวกันนะประมาณนี้โอเคประมาณนี้เปล่าทุกคนครับดูแขนดูขามันประมาณนี้น่าจะประมาณนี้นะฮะ Among Us เดี๋ยวใช่ป่ะน่าใช่นะครับนี่แขนแล้วก็เราวัดระยะห่างคือ Among Us เขาเป็นคนที่จะไม่มีเขาเรียกไงนะ Among Us เขานักบินอวกาศที่ผมสร้างนะมันจะไม่มีเขาจะเป็นคนที่ไม่มีแขนปะไม่มีแขนหรือมีปะทุกคิดว่ามีไหมครับตัวติมันมีปะ
มันมีหรือไม่มีคือตั้งแต่คลิปนั้นแหละ
มีเขาบอกว่ามีเว้ยแต่มันซ่อนไว้เขาบอกอะคือถ้าเป็นฆาตกรเว้ยที่เห็นนะมีแน่นอนก็คือหักคอกับยิงปืนใส่อันนี้คือมีชัวร์ใช่อันนี้คือมีชัวร์แต่เวลาเล่นอะเวลาเล่นเดินไปเดินมาเราไม่มีใช่ไหมรู้สึกใช่ไหมป่ะเนาะใช่ไหมไม่มีเนาะ
ซ่อนซ่อนเดี๋ยว เออ ใช่แบบแต่น้องเก็บแขนน่ารักเดินกุ้ง
ใช่ครับมันเดินน่ารักกุ้งกิ้งนะฮะตุ๊กแต๊กตุ๊กแต๊กอะกระต่ายกระเต่าตุ๊กแต๊กตุ๊กแต๊กเคยฟังก็บอกนะมาครับทุกคนต่อนะครับเมื่อกี้ผมขอเพิ่มขาหนึ่งนะเพราะว่าผมทำขาเล็กไปนะครับมา
เราสร้างผิดอ่ะเมื่อกี้
ต่อไปเราทำต่อน้องทราบพี่หรอนี่ครับทุกคนนี่ครับคือเขาไม่เซียนพอแต่ว่าเหมือนผมนะครับผมนี่นักสร้างระดับโลกครับคือเซียนคนเนี่ย1
ใช่
2 3 4 5มาแล้วทำนี้ก่อนป้า Among Us นี่ทุกคนเคยมีประวัติการเล่นอะไรที่เกมไหมครับทุกคนแบบว่าสนุกแบบขำๆมาคำที่แบบว่าทุกคนเคยเจอมากที่สุดนะตอนนี้ผมว่าในชั่วโมงนี้นะไม่มีใครไม่รู้จักเกม Among Us จริงครับทุกคนนะตอนนี้มันดังมากเลยทุกคนใช่ไหมฮะใช่แล้วดังแบบดังระเบิดเถิดเทิงไปเลยนะทุกคนมีประวัติอะไรในการเล่นแบบว่าฮาไหมครับผมนี่เคยมีนะของพี่นี่รู้สึกว่าพอพี่ฆ่าคนปุ๊บแล้วพี่ลงท่อปุ๊บแล้วมีคนจับได้เลยไอ้ไม่ลงท่อแบบลงต่อหน้าต่อตาเลยว่ะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ยังไอ้ไม่มีฮากว่านั้นอีกก็คือผมฆ่าผมตอนผมเป็นฆาตกรใช่ไหมทุกคนผมทำการเขาเรียกไงนะผมทำการฆ่าคนนะครับฆ่าคนด้วยการเขาเรียกไงเดี๋ยวผมฆ่าคนด้วยแบบว่าไอ้เดี๋ยวผมสร้างผิดดีกว่าเชื่อไปดูนะผมฆ่าคนแล้วผมก็แบบเอาตัวเองปิดอะเอาปิดฆาตกรนะทุกคนเข้าใจไหมเข้าใจไหมเอาตัวเองปิดอะปิดคนตายอะปิดศพอะ
แล้วน้องไม่เจอพอดีเว้ย
ใช่ผมปิดศพคนตายทุกคนนะผมเอาตัวบังอ่ะทุกคนแล้วก็ทีนี้มีคนมาเห็นแบบความจริงมันก็เนียนได้นะแต่ว่าไอ้ขวามือมันจะขึ้นว่า report นะทุกคนเข้าใจไหมเลยมันไม่เนียนไง
ก็น้องก็งงเอ๊ะทำไมวะ
ใช่
ศพห หายไปไหนวะ
ศพหายไปใส่ว่ามันมีแต่กดอะไรเงี้ยนะครับทุกคนเลยผมโดนนะฮะเลยผมเป็นทันทีเลยทุกคนครับเมื่อกี้ผมทำสัดส่วนผิดนะฮะผมทำนิดนึงคือตรงนี้ต้องเป็น5นะครับตรงนี้5ตรงนี้5เผื่อมีใครทำตามนะทุกคนสามารถทำตามได้มาทุกคนนะสร้างต่อดีกว่านะครับเราสร้างขึ้นไปข้างบนประมาณสัก9บล็อก1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเควางไปทุกคนครับวางไปเลยอะไรทุกคนก็ต่อปาเคยมีประสบการณ์ใน
พี่แซมปล่อยนะ
Among Us แบบฮาๆไหมแบบว่าแบบเคยเป็นฆาตกรหรือเป็นอะไรเงี้ยฮาๆไหมแต่พี่จำได้นะของปาเนี่ยผมเคยเล่นกับปานะตอนนั้นปาชอบลงท่อบ่อยมากเลยขึ้นท่อบ่อยๆอันนี้คือประจำใช่ไหม
อ๋อ ฮะ
อันนี้คือประจำเห็นปลาลงท่อบ่อยๆนะทุกคนครับคือไม่ใช่หรอกพอฆ่าคนเสร็จปุ๊บแล้วก็มุดท่อมาเลยแล้วก็แบบโป๊แตกอะบ่อยมากอันนี้บ่อยมากเล่นกับพวกพี่แชมป์นะอันนี้บ่อยมาก
เอ้ย ใช่แบบบ่อยบ่อยไม่คิดว่าแบบ
เพราะใครที่อยาก อ่ะ
คือตอนนั้นน่ะน้องกำลังจะขังใช่ไหมล่ะจะปิดประตูค่ะเสร็จแล้วไอ้สองคนนั้นน่ะมันเดินเข้ามาประตูในประตูพอดีเสร็จแล้วก็เห็นน้องฆ่าพอดีปุ๊บแล้วก็นี่แหละโป๊แตก
แบบ ขัง พอดีนะ แล้วก็จะโป๊แตกอะครับทุกคนนะฮะก็ใครที่อยากให้พวกผมแบบว่าอยากให้ผมเล่นเกม Among Us ที่แบบฉบับของคนจริงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับแบบว่าฉบับแบบของจริงนะฮะ Among Us ของจริงที่ไม่ใช่ Minecraft ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับหรือว่าอยากให้ทำเกี่ยวกับ live stream ก็ได้นะ live stream Among Us อะไรเงี้ยเล่นได้นะช่วงนี้กำลังมาแรงอะไรเงี้ยนะตอนนี้ผมก็เล่นนะครับแต่ไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้นนะแต่ก็นานๆทีเล่นก็เล่นบ่อยๆครับช่วงนี้มันก็บ่อยหรือไม่บ่อยก็ตกลงไม่ค่อยบ่อยแต่ก็บ่อยนะประมาณนั้นนะเล่นสนุกครับทุกคนโอเคเดี๋ยวทำกระจกกันดีกว่าทุกคนครับกระจกหน้าต่างนะฮะหน้าประมาณสัก
เอ้ยลืมไปโวอีดิททำไมไม่ใช้เนี่ยเรา
1 2 3 4 5ตรงนี้ พี่ก็ใช้พี่ใช้ไปเดียวเองนะฮะเวดิตมาต่อไปเราทำเกี่ยวกับเป็นกระจกหน้านะครับทุกคนกระจกหน้าเขาเรียกว่าอะไรนะคือนักบินอวกาศของเราเนี่ยฮะมันจะมีกระจกอยู่ตรงหน้าใช่ไหมทุกคนนะครับเราทำตรงกระจกตรงหน้านะประมาณนี้นี่เป็นไงเดี๋ยวผมต้องทำแบบเกี่ยวกับพวกแบบของแต่งกายด้วยทุกคนนะเพื่อความเท่นะของแต่งกายเดี๋ยวผมคิดว่าทำเกี่ยวอะไรดีเอาเป็นแบบไอ้นี่ไหมผมทำแบบวงสวรรค์เขาเรียกอะไรป่ะวงแหวนอะไรสักอย่างนะประมาณนี้ผมจำ
อ๋อ DLC ของอมอ
มันเป็นคล้ายๆเขาเรียกว่า DLC แต่ว่าสลับหลายคนน่าจะเรียกว่าการแต่งตัวนะผมทำการแต่งตัวมันดูเท่ๆนะครับทุกคนนี่นั่นคือกระจกนะครับเดี๋ยวผมต้องเจาะตรงนี้เพิ่มทุกคนครับนี่เจาะอย่างนี้เพื่อจะให้เป็นแบบเหมือนเป็นลมกินลมชมวิวนะฮะตรงนี้อันนี้ปิดไว้เอาประมาณแค่นี้ก็พอนะครับทุกคน
ไปเป็น
เดี๋ยวผมคิดประมาณนี้อ่ะแค่นี้ก็พอแล้วโอเคประมาณนี้นะผมอันนี้ก็จะเป็นกินลมชมวิวนะฮะตรงนี้ง้อโคตรสวยครับเหมือนเป็นหน้าต่างทุกคนครับนี่โอเคไหมปลาไปหมดเลยพี่ต้องชนะปลาแล้วจังหวะนี้นะจริงอันนี้จริง
น้องก็ต้องชนะพี่เหมือน
เฮ้ยมาเดี๋ยวผมจะทำการทำหัวนะปิดหัวทำตรงนี้ประมาณนี้โอเคฝั่งนี้เรียบร้อย <laughs> เรื่องไหนก็ทุกคนอย่าลืมเชียร์เบอร์หนึ่งนะฮะกาเบอร์หนึ่งนะทุกคนครับกาเบอร์หนึ่งจะจัด
เบอร์สอง
กาเบอร์หนึ่งนะฮะนี่เราขอเล่นเดี๋ยวนี้เราเล่นหาเสียงอะไรเหรอเนี่ยนะนะทุกคนมาเราต้องทำไต่ไปเรื่อยๆตรงนี้ทุกคนไต่ไปเรื่อยๆนะอันนี้คือการปิดหัวของ Among Us ของเรานี่นะโอเคทำไปเรื่อยๆทุกคนครับนี่สร้างโคตรสวยโอ้โหผมนี่แบบ สร้างโคตรเก่งอะครับ มาทุกคนสร้างไปจัดมาประมาณนี้ประมาณนี้
อย่างนี้
เราเริ่มไต่อย่างนี้เสร็จเราก็ต้องเริ่มไต่เรื่อยๆเป็นไงโอ้โหนี่ไต่เรื่อยๆนะให้มันเป็นหัวกันทุกคนประมาณนี้หัวมันจะรู้สึกทรงลีๆใช่ป่ะนะเป็นทรงแบบไม่ทรงลีเขาเรียกทรงเลยนะมันไม่ใช่วงกลมอะนะแต่ความจริงเราสร้างวงกลมทุกคนครับวงกลมนะฮะวงกลมโอเคประมาณนี้ขึ้นมาตรงนี้อ่ะฮะเริ่มปิดแล้วทุกคนนะเริ่มปิดแล้วฮะตอนนี้หัวเริ่มปิดแล้วนะฮะเชิบเชิบใช่ปลาไม่มาบอกขออภัยนะตอนนี้ที่ปลาไม่บอกจะ
ไม่ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
มาสร้างต่อเชิบเชิบโอเคประมาณนี้นี่
น้องๆรอบหน้าพี่อาจจะซื้อใหม่
นี่ จี้นี่นี่นี่แล้วก็ปิดหัวไปเลยครับปิดหัวไปเลยปิดหัวไปเลยนี่มาของพี่เรียบร้อยของพี่เสร็จแล้วหัวนี่ปิดหัวเรียบร้อยทุกคนครับนี่ครับ
อ่า ก็จะทำให้มันแบบ
Among Us ของเราเดี๋ยวมันดูแปลกๆกันเลยทุกคนไปเลยนะเพราะผมต้องปิดหัวเร็วๆวันนี้ทุกคนประมาณนี้นี่แปลกไปนี่แปลกไปโอเคเราขอปิดหัวนิดนึงนะทุกคนนะประมาณนี้น่าจะโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอว่ากัน
ถูกไหมเนี่ย
ประมาณนี้
สร้างดูอุ้ยน่ารักไหมน้องๆน่ารักปะ
เชิบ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  ทุกคนสามารถไปดูการสร้างของพี่ปาได้นะตอนพี่ปาก็สร้างอยู่นะตอนนี้แบบว่าอัดคลิปอยู่ใช่ไหมปานะใช่
เอ้ยใช่แล้ว
น่าจะลงพร้อมกันทุกคนก็สามารถดูของพี่ปาได้นะครับทุกคน
อุ้ย
นี่ปาพี่ว่าพี่ไหนก็ไหนพี่ทำหมัดเลยแล้วกันนี่ถ้าหมัดมันจะลอยมานะครับหมัดมันจะลอยมานิดนึงหมัดมือของน้องเขานะฮะโอเคเดี๋ยวเรามีเฟอร์นิเจอร์ที่มันคล้ายๆหมัดด้วยครับทุกคนเราสามารถทำตรงนี้เป็นหมัดได้ทุกคนนี่มันเป็น
น่ารักอ่ะ
mod มันเป็น mod อย่างนี้นี่คล้ายๆมือไหม
ข้างในตัวน้องจะได้ดูน่าอยู่ขึ้นนะคะน้องๆพูดอะไรวะ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วนี่เหมือนหมัด เอ้ยเหมือนหมัดไหมทุกคนเหมือนจังไต่ปะเหมือนจังใส่ปะนะฮะเหมือนจังใส่นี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 ่อันนี้คือหมัดของเขานะเอ้ยเอาว่ะมีหมัดว่ะปะของพี่มีหมัดว่ะหมัดนี่ไม่ใช่หมาทุกคนครับไม่ใช่หมานะคนละหมัด
อ๋อ
ทุกคนครับผมกำแพงผมติดอะผมไม่สามารถทำหมัดครบได้หมัดกำแพงมันติดนะฮะไม่เป็นไรฮะทำแค่นี้พอให้รู้ว่ามันคือหมัดนะฮะตรงนี้
นี่
นี่เรียบร้อยครับหมัด Among Us นี่น่ารักพี่ของปาด้วยเฮ้ยนี่น่ารักจากของผมนะต่อไปมีวงแหวนข้างบนหัวนะครับของปาทำเป็นอะไรมีการแต่งตัวใส่หมวกไหม
มีค่ะเดี๋ยวค่อยนึกทีหลัง
เดี๋ยวผมจะทำเป็นลูกด้วยนะเดี๋ยวเราจะมีลูกด้วยครับลูก Among Us ทำเป็นลูก
ไอ้น้องก็ทำเหมือนกันน้องเว้นไว้ข้างขวาใช่เอ้ยพี่แซมเห็นพี่แซมผมนิดนึง
อ๋อเหรอลูกนะ เฮ้ยพี่ทำเป็นลูกเหมือนกันมีลูกนะตัวเล็กกระเปียกกระเปียกตัวกระเปียกเฮ้ยน้องแอบตัวเพศเหรอครับ
ไม่ใช่วินเลย
อ๋อมันเลยอะมันตัวใหญ่เกิน
ใช่แล้วน้องๆคิดว่าไงข้างบนเห็น
นี่ครับทุกคนครับเรามีวงแหวนบนหัวนี่
ไม่ใช่มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ปลาคือ Among Us พี่ตายแล้วเหรอมีหัวแล้วเดี๋ยวเราเลือกทางกระเป๋าด้วยใช่ไหมต้องมีกระเป๋าด้วยปะรู้สึกทุกคนครับเดินทางกระเป๋าด้วยนะปลากระเป๋ามันยังกระเป๋าข้างหลังด้วยเป็นสี่เหลี่ยมเหลี่ยมอ่ะเข้าใจไหมผมทางกระเป๋าทุกคนครับนี่มันจะมีคล้ายๆกับนี่ทำคล้ายๆกระเป๋าด้วยคนนะมันจะอยู่ใกล้ๆตรงหว่างขานะประมาณนี้เดี๋ยวทางกระเป๋ากันนะมันจะมีกระเป๋าด้วยนะครับทุกคน
อะไรอ่ะ
Among Us ของเราชึบชึบประมาณนี้นี่เสร็จแล้วทุกคนครับโอ้ปลาของพี่เสร็จแล้วนะเดี๋ยวพี่ทำลูกด้วยดูทางซ้ายของพี่ทำลูก
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ของพี่เสร็จแล้วต่อไปทำลูกฮะเราต้องทำเป็นลูกนะทุกคนนะเขาต้องแต่งเฟอร์นิเจอร์ที่หลังทำลูกก่อนนะครับทำลูกทำน้องนี่
เดี๋ยวทำการ
เราทำตัวเล็กก็พอนะป่านะลูกเนาะ
ใช่ตัวเล็กๆพอ
นี่ฮะตัวเล็กครับทุกคนครับ Among Us Red Among Orange Among Red Among Orange นะฮะตัวนี้แล้วก็มีเป็นทำลูกครับตัวเล็กๆนะฮะตัวหนึ่งตรงนี้นะฮะตัวหนึ่งขอทำก่อนเพิ่มประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วก็มีตรงนี้ออกมานิดนึงเพราะว่าตัวใหญ่ไปนี่จากนี้นะนี่แล้วก็จากตรงนี้อ่ะชึบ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 แล้วก็ขึ้นมาข้างบนเป็นสี่ปลาลูกมันต้องทำตัวสี่เหลี่ยมแน่เลยอ่ะพี่ทำตัวสี่เหลี่ยมอ่ะ
8 อ้าว
ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้พี่ทำตัวสี่เหลี่ยมทำตัวเล็กๆนะน้องเป็นน้องตัวเล็กๆนะฮะความจริงตัวเล็กเนี่ยสามารถทำเป็นห้องน้ำได้นะทุกคนนะแต่ว่าแต่งเฟอร์นิเจอร์นะฮะประมาณนี้แต่ความจริงโดยหลักแล้วผมอาจจะไม่ได้ทำแบบเป๊ะนะฮะทุกคนหมายถึงว่ามีเฟอร์นิเจอร์ครบนะเพราะว่าบ้านมันน่าจะเล็กเกินไปนิดนึงนะเลยทำเฟอร์นิเจอร์ครบไม่ได้นะยาก
น้องเล็กกว่าพี่อีก
ของพี่ก็เล็กเหมือนกันนะครับมาต่อไปต้องทำเป็นกระจกตรงนี้ปิดไว้ชึบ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 ตรงนี้ชึบ
น่ารักอ่ะ
นี่แล้วก็มีกระจกนะครับมีสีดำนี่ปิดไว้
น่ารัก
ชึบ
สี่
ชึบนี่มาลูกพี่เสร็จแล้วนี่น้องใช่ลูกพี่ก็เสร็จแล้วมันเป็นน้องมันติดหมัดมันติดหมัดพ่อมันนะ
เสร็จแล้วเหรอ พี่เป็นคนสร้างช้าหน่อยนะคะ
ของผมไปวางบล็อกเร็วนะครับใครอยากดูพี่ปาสร้างก็สามารถไปดูช่องพี่ปาใต้คลิปแล้วกันนะครับแต่ว่าดูผมไม่จบก่อนก็ได้นะครับ นะ
คือแบบว่าอยากดูใช่ไหมก็แบบว่า
นี่น้อง นี่มีหมัด
พี่อาจจะวางแบบ
นี่
ไม่ต้องปรับ slow motion แล้วน้องๆสามารถสร้างตามได้สบาย
เออใช่แล้วนี่คนนี้มีหมัดด้วยปลาลูกต้องมีหมัดด้วยนะฮะอย่าลืมทำหมัดลูกนะฮะนี่ลูกหมัดโอ้โหหมัดติดเยอะหมัดติดมือพ่อเยอะนี่เฮ้ยประมาณนี้ทุกคนเออประมาณนี้ก็น่ารักแล้วฮะตรงนี้แค่นี้ก็น่ารักแล้วผมบอกเลยมาเท่ากันไหมนะไม่เท่ากันนะทุกคนเดี๋ยวย่อมาก่อนนี่ครับเสร็จแล้วครับทุกคนเฮ้ยลูกมันต้องมีไม่ต้องมีลงจากนะไม่ต้องมีหรอกอันนี้คือพ่อกำลังจับหัวลูกนะตรงนี้ของปลาของพี่เสร็จแล้วไว้ของปลาของพี่มีลูกด้วยน่ารักน่ารัก
โอ้ยยังทำไม่ทันเลย
งดโคตรนี่ทำจุกหน่อย
พี่อาจจะแบบเซอร์ไพรส์ DLC นะไม่
นี่สบาย DLC
ค่อยให้ทุกคนเห็นว่า
นี่ น่ารักน่ารัก
ลองเดาดูว่าพี่จะสร้าง
อ่ะฮะ
DLC อะไรแบบตัวแต่งตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่งตัวยังไงใช่แล้ว
ของ Among Us นะคะ
ใช่แต่พี่จะตกแต่งกันตอนนี้พี่จะเข้าการตกแต่งแล้วเดี๋ยวผมคิดดูว่าจะเข้าทางหลังดีเข้าทางหลังแล้วกันนะทุกคนบ้านเรานะฮะเข้าทางหลังแล้วกันเรามีประตูเป็นสีส้ม
เออ World Edit มีทำไมไม่ใช้ว่าเราโอ้เครียดว่ะ
นั่นสิ WorldEdit ความจริง WorldEdit คืออะไรครับทุกคน WorldEdit มันคือการมันเป็นคำสั่งเอาไว้แบบวางบล็อกนะทุกคนแบบว่าสามารถทำพื้นที่เรียบภายใน1วิได้อะไรประมาณนี้นะแค่คำสั่งเดียวนะประมาณนี้โอเคนี่คือขาเราขาอาจจะไม่สวยเท่าฝั่งนู้นนะครับเพราะว่าอะไรไม่รู้ครับเพราะว่าไม่มีอะไรครับทุกคนเออเนี่ยมันคือขาโอเคเราขอขยายตรงนี้นิดนึงนะครับนี่เปลี่ยนตรงนี้มาแล้วก็โอ้ผมว่ายากครับทุกคนครับทำขายากมากเลยป่าถ้าวางประตูยากครับตกแต่งยากประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วก็วางนี้โอเค
ใช่แล้ว กำลังนึกเลย ใช่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองคิดทีหลังก็ได้
ขึ้นได้ครับตรงนี้ใช่คิดทีหลังโอเคผมทำเป็นบันไดลิงแล้วกันนะในการขึ้นนะฮะมันน่าจะเฟี้ยวฟ้าวมหาแก้วจริงๆเลยชบตรงมานี้
บันไดลิงมันมีประโยชน์มากเลยในการประหยัดพื้นที่นะ
ใช่แล้วมันประหยัดพื้นที่ใช่มันใช้บล็อกเดียวในการขึ้นบันไดนะทุกคนโอ้นี่บ้านเราโตโคตรใหญ่ฮะโอ้บ้านหลังนี้ที่ดูเลยครับผมคิดแล้วผมทำไงดีสำหรับพวกเรานี่ปลาแน่นอนครับผมแนวแบบอันนี้แน่นอนใช่ไหมแบบ modern แน่นอนถ้าแบบบ้านแบบมีชั้นมีแบบแค่แบบบ้านเล็กบ้านแคบอะครับทุกคนเข้าใจไหมบ้านแคบอะสามารถทำ modern ได้แน่นอนครับทุกคนประมาณนี้ผมลองทำนะผมจะลองทำนะ
พี่กำลังนึกอยู่นะว่ามันต้องทำตรงไหนวะ
ผม ขอกะขนาดก่อนแล้วกันนะครับว่า modern เราขนาดไหนดีทุกคนครับเราจะไม่ทำให้มันดูแย่กันไปนะประมาณนี่ตรงนี้ปิดตรงนี้เลยชุบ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 โอเคประมาณนี้แล้วก็ทำบันไดขึ้นตรงนี้ครับพอพี่เริ่มตกแต่งแล้วปลาถึงไหนแล้วครับตอนนี้
เย้ ต้องกำลังปิดหัวมองอัด
ปิดหัว Among Us Among Us มันคือนักบินอวกาศใช่ไหมตกลงผมจะเรียกว่าคลิปนี้จะเรียกว่านักบินอวกาศทั้งคลิปแล้วกันนะครับทุกคนเรียกอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้กันนะครับนะฮะ
น้อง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 นักบินอวกาศ
ใช่ น้อง นักบินอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์ขนาดว่ะทุกคนเคยฟังไหมฮะน่าจะเคยฟังทุกคนโอเคเราปิดตรงนี้ออกนะครับตรงนี้อ่ะบันไดมานี้ชึบชึบชึบโอ้โหโคตรแบบสวยสาวมะพร้าวเจ้วจริงๆเลยว่ะทุกคนสวยเซียวเซียวเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมจริงเลยนี่ตรงนี้โอเคไม่รู้ภาษาอะไรภาษาจีนโอเคขึ้นตรงนี้ชึบชึบชึบโอ้ทางขึ้นโอ้โหเท่ครับแล้วก็ต้องมีกระจกปิดตรงนี้เป็นสีส้มดีกว่าทุกคนนี่ปิดตรงนี้โอเคนี่ตรงนี้ขึ้นมา
อะไรวะอะไรอะ อย่างนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้
ไม่สวยไม่สวย
ทำให้เหมือนทั้งสองด้านเลยนะคะใครที่แบบว่าอยากจะสร้างตามเนาะ
ชึบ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  ใช่แล้วสร้างตามได้นะครับทุกคนโคตรเท่ฮะประมาณนี้นะครับโอเคบ้านเรามานี้เดี๋ยวผมขออนุญาตตกแต่งห้องนอนเดี๋ยวได้ผมคิดก่อนว่าตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรตรงนี้เอาตรงนี้หรือวางอะไรดีครับทุกคนวางเป็นเฟอร์นิเจอร์นะฮะ
เอ้ย
orange อ่ะทุกคน orange สีส้มนะฮะเราทำเป็นโอ้โห เฟอร์นิเจอร์บอกเลยครับโคตรเยอะนะฮะเยอะจะจัดเหมือนทั่วไปนะครับเราทำเป็นกล่องดีกว่าทุกคนนี่ตัวนี้ชึบชึบอ้าวโคตรเท่ห้องรับแขกห้องไหนเดียวโอปาพี่ว่าพี่น่าจะทำห้องไม่ครบน่าจะทำทั้งแค่ห้องนอนกับห้องรับแขกสองอย่างเพราะว่าที่มันเต็มใช่ที่มันเต็มจัดเลยโอเคผมรู้แล้วตรงนี้ทำเป็นห้องอะไรดีทุกคนนะผม
เอ๊
get แล้วผม get แล้วตอนนี้ผม get แล้วตอนนี้มัน get อยู่ในหัวนะฮะเดี๋ยวผมขอเตรียมเฟอร์นิเจอร์ก่อนนะครับผมลืมอ่านให้ดูนะครับว่าผมสร้างจนเพลินเลยทุกคนตอนนี้ข้างล่างก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ดูอีกทีนะครับนี่มาเรามาตกแต่งห้องนอนกันดีกว่านะครับห้องนอนเรานี่ครับวางหนังสือนะฮะตรงนี้ผมอยากลองวางแบบนี้ครับทุกคนวางโค้งดีเป็นห้องหนังสือเป็นแบบ
พี่แซมสร้างไวจังเล
บ้านหนังสือ ไว้เด้นี่บ้านของพี่เป็นบ้านหนังสือเลโคตรเท่ครับนี่เรามีชั้นหนังสือตรงนี้นะทุกคนนะผมกำลังออกแบบแป๊บนึงเอาว่าตรงนี้แล้วกันทุกคนแล้วก็มีคอมพิวเตอร์นะฮะคอมพิวเตอร์นี้จะจ่ายทุกคนครับเป็นตัว
ย
L เหมือนที่เราเคยทำนะฮะผมก็ชอบเลยตัว L นี่ประมาณนี้แล้วก็มีกล้องตรงนี้เอาไว้ดูเราตอนเล่นเกมนะฮะแบบถ่ายหน้าอะไรเงี้ยนะวาง CPU ตรงนี้เฮ้ยวางจอตรง
สร้างลูกๆหลานๆไหมเหลนหลน
นี้เอ้ยเดี๋ยววางจอตรง
สร้างเหลนโหลนเนี่ยนะ
เลนลาดวะเลนโหลนเนี่ยแล้วก็มีกล้องแล้วก็มีโน้ตบุ๊กวางไว้ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ฮะติดครับเราต้องขยายอ่ะวางนี่อ่ะวางกล้องวางไว้ตรงนี้อ่ะทุกคนฝั่งนี้อ่ะนี่ครับนี่ไว้ดูตอนเล่นเกมนะอันนี้แบบ
เหลนโหลนหลาน
cast เกมไปฟังไปนะฮะเฮ้ย cast เกมไปเปิดกล้องไปแล้วก็มีแชร์เก้าอี้นะฮะเป็นเก้าอี้คอมพิวเตอร์ที่เราเคยสร้างนะปกติเลยนะตรงนี้โอ้โหโคตรเท่ครับทุกคนนี่คือห้องนอนของเรานะฮะโอ้โหโคตรจ้าบผมเลยติดไฟเลยว่ะทุกคนครับเอาว่าเดี๋ยวเรามาเจอที่ตอนที่เฟอร์นิเจอร์เสร็จเลยแล้วกันนะครับต้นปาเนาะโอเคเราเจอที่ตอนที่เฟอร์นิเจอร์เสร็จแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาและเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูทีว่าบ้านเราจะสวยขนาดไหนก็มองขนาดไหนไป let's go ไปชมเลยครับ ของพวกเราทั้งสองคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะฮะเรียบร้อยอินครับมา
แซม น้องน้องจะไม่เฉลยว่าน้องสร้าง DLC อะไร
อ๋อนี่ไม่ใช่เลยไหมของน้อง มานี่มาดูของพี่ดีกว่ามานี่ครับมาดูของผมนะฮะนี่ของผมนะครับจะมี
อ่ะ
DLC ก็คือว่าเป็นแบบเป็นของซื้อชุดที่ซื้อมาก็ผมเป็นมงกุฎนะฮะเขาเรียกมงกุฎไหมเขาเรียกแบบเป็นวงแหวนทุกคนประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะมีหมัดด้วยป่ะเห็นป่ะมีหมัดด้วยมีหมัดทั้งลูกทั้งพ่อเลยนะฮะทั้งตัวทั้งเล็กทั้งตัวเล็กด้วยครับนี่ครับตัวเล็กก็มีหมัดนะฮะตอนนี้มาเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันดีกว่านะครับภายนอกประมาณนี้นะฮะไปภายในดีกว่ามาตอนนี้ก็มีกระเป๋าด้วยกระเป๋านิดนึงกระเป๋าเล็กๆนะตรงนี้มาเข้ามาครับผมมาเข้าดูภายในกันดีกว่ามาครับทุกคนขึ้นชั้นสองเลยครับ
ซื้อมา น่ารัก ปึ๊บ ยังไงพี่แซม
ชั้นสองครับผมว่าผมมีแค่2-3ห้องนะฮะไม่ได้มีห้องรับแขกนะไม่ได้มีห้องน้ำผมลืมนะฮะอันนี้
น้องก็ไม่มีห้องน้ำเหมือนกันจับมือพี่แซม
นะครับ อันนี้จะเป็นห้องรับแขกบาร์ตรงนี้ผมไม่ได้เป็นห้องรับแขกเลยตรงนี้นะครับมีห้องรับแขกตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวตรงนี้นะครับจะมีพวกแบบเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะจะมีแบบพวกแก้วนะครับมาจิบจานตรงนี้แก้วได้แล้วมีมีดแล้วก็มีห้องครัวเรียบร้อยประมาณนี้นะเปิดกล้องให้เรียบร้อยนะครับ
อย่างงี้ อ่าสวยงาม
มีโต๊ะเรียบร้อยนะครับมีตู้เย็นตรงนี้นะฮะครบจัดๆนะครับ
ค่ะ แล้วก็ ทางขึ้นอ่ะ
แล้วก็บวกกับห้องรับแขกนี่ตรงนี้ขึ้นตรงนี้เนี่ยขึ้นตรงนี้เลยครับ
อ๋อทางขึ้นทางนี้อ๋อ
นี่อันนี้คือจะเป็นห้องนอนผมเป็นห้องสตูดิโอผมเองนะเป็นห้องนอนนะครับทุกคน
เย้
จะมีเป็น หนังสือล้อมรอบตรงนี้นะฮะแล้วก็มีเตียงนะครับแล้วก็จะมีคอมพิวเตอร์สำหรับแบบสตูดิโอตรงนี้นะครับประมาณนี้นะงานประมาณนี้แหละ
เอา สวย
ก็บ้านผมนะใครชอบบ้านผมอย่าลืมให้แท็กหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับไปบ้านปลาเดี๋ยวไป let's go นะอันนี้เราสร้างแบบว่างบประหยัดนะเพราะว่าพื้นที่เรามีแค่นิดเดียวนะครับในการสร้างนะเลยสร้างแค่ไปนิดนึงนะทุกคนไปพาเรามาเดี๋ยวพารีวิวบ้านปลาเดี๋ยวทุกคนครับมานะครับป่ะนี่มาเฉลย
เกบ้านน้อง มา
DLC ดีกว่านะครับทุกคนนี่
DLC ของแล้วก็คือ
โอ้โหลูกสองว่ะทุกคนครับว่ะมันจะมีเป็น DLC ที่แบบว่ามีรูปบนหัวด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันไม่ใช่ DLC ดิเออ
มันเป็นของที่ซื้ออะของซื้ออะเขาเรียกว่า
ตกแต่ง บนหัว
DLC ดูนะครับของซื้อนะมันจะมีเป็นลูกด้วยครับเป็นลูกด้วยเขาเท่เลยครับไหนปลาเดล
อันนี้มันไม่ซื้อมันแจก นี่ทั้
เข้าไงอะ
งลูกทั้งแม่
มีกระเป๋าทุกตัวเลยทุกคนจะเว้นตัวบนนะตัวบนไม่มีกระเป๋านะครับ
<laughs>
เข้าไหน
นี่เข้าทางนี้ค่ะทางเท้าซ้ายของน้องอมองแล้วขึ้นมาก็จะเจอกับสวนหย่อมเล็กๆขึ้นมาก็ปุ๊บนี
อ๋ อทางเข้าเหมือนกันนะครับ ไหนปลาเร็วไปไหนครับ อ๋อมีเก้าอี้ด้วยโซฟาเก้าอี้นะฮะอ๋อเป็นห้องนั่งเล่นอ๋อสวยสวยสวย
่ ใช่ ห้องนั่งเล่นแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องแบบว่าแบบ
แล้วตรงนี้จะเป็นห้องอะไรอ่ะ ที่กดน้ำ เหมือนโรงพยาบาลเลยไหม
เหมือน ห้อง
ชั้นข้างล่างเป็นอะไรครับห้องเก็บของอ๋อข้างบนอ่ะ
<laughs> ไอ้ข้างล่างห้องเก็บของ อะไรอย่างนี้ข้างบนนี้ก็จะเป็นห้องทำงานนะคะ
อ๋อตรงนี้มีคอมพิวเตอร์นะครับเหมือนสตูดิโอของตัวเองเนาะ
ใช่ห้องทำงานแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นชิลๆ
นี่จะเป็นห้อง นั่งเล่นนะครับ
private แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ
ห้องนอนโอเคประมาณนี้นะผมว่าไม่ว่านะแต่อย่างเดียวที่ไม่มีคือไม่ได้ปักไฟนะอันนี้หลอดไฟนะหลอดไฟไม่ได้ปัก
ง่ายๆนะ เหลือห้องน้ำห้องเดียว
ห้องน้ำไหนห้องน้ำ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 ไม่มีเหรอไม่มีกันใช่ไหม
กับพี่แซมแหละ ไม่มี
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมนะถือว่าหอมปากหอมคอแล้วกันนะผมนะใครชอบบ้านใครอย่าลืมแฮชแท็กคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ทั้ง2ช่องเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายจ้า
ใครน่าอยากสร้างอะไรคอมเมนต์ด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับไปแล้วจ้า